สวัสดีครับนี่จะใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นพานานะครับมา ตัวนี้ครับต้องคุยดังๆ อาจจะมีเสียงเพลงแทรกนะครับอาจจะเจอลิขสิทธิ์ก็ได้งานนี้ เป็น PANASONIC นะครับรุ่น NR-B19M1 นะครับ ด้านในประมาณนี้
มันโรงเรียนนะ
ก็เย็นเย็นอยู่นะครับข้างล่างก็เย็นพัดลมทำงานนะครับ กดนี้พัดลมทำงาน แต่ว่าบางทีเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะครับนี่ตรงนี้ นี่น้ำแข็งเกาะตรงไอ้ตรงเรื่อง control เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวช่างแมวเจ้าจะมา test พอดีรุ่นนี้เป็นโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าการ test เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กอยู่แล้วนะครับ เสียบปลั๊ก จากกระแสตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ 0.72 นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ DD57C10RA W5 แล้วก็สารทางความเย็นก็ R134A นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค การ manual ของตัวนี้ จะใช้เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ เราก็ลืมไปแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ทางก็ต้องถอดปลั๊กชักปลั๊กก่อน โอเค คือตัวนี้จะมีรีเลย์2ชุดตัวใหญ่ก็คือคอมเพรสเซอร์ ตัวเล็กก็คือเป็นฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ ก็มี2ทางเลือกนะครับ1นะครับเดี๋ยว ทางเลือกที่1ก็แล้วกันต้องเลือกมา
จำตรงรีเลย์แน่เลย
ก็ต้องจำตรง แน่นอนก็ต้อง
โอแรงมาใหม่
จำตรงนะครับ ตรงขา รีเลย์นะครับรีเลย์เองเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหน เป็นอะไรแต่รีเลย์มันแน่นอนนะครับ แต่ต้องแกะนี่ออกมาก่อน แกะไอ้ขาไอ้ตัว บอร์ดออกมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวแกะยากนิดหน่อยนะฮะ เวลาให้ออกมันจะออกอีกอ่ะ โอเค เราก็ไล่ดูนะครับว่าเป็นชุดไหน ตัว ฝั่งนี้เป็น DC นะครับ12 โวลต์ ตัวนี้เป็น AC นะครับ AC ตัวนี้ นี่ตัวนี้จำตรง ก็คือสีชมพู สีชมพูนะไล่จากขา contact relay นะครับ NO นะครับ วิ่งมานี่นะฮะเนี่ยขา ปื๊ดปื๊ดปื๊ดต่อเส้นไหนอยู่สีขาว ก็คือจำนี่ ได้นะฮะสีขาว ขาวกับ ขาวชมพูเนาะ
ขาวชมพู
ไปฮีเตอร์นะครับ ขาวชมพูไปฮีเตอร์ได้ โอเค ทีนี้เราก็ เดี๋ยวถ้าจำข้างนอกเดี๋ยวนะมันจะทำงานได้ไหมเอ่ย ตอนนี้มันคอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลองจัม ถ้าเราจัมฮีเตอร์ทำงานเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจัมฮีเตอร์ทำงานดูว่าคอมจะสั่งตัดไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู ต้องลองดูนะครับ ไม่แน่ใจกับวงจรเหมือนกัน
อะไรเนี่ย
ลอง
ลองก็ร้อนเลย
บักกีนะครับบักกี บักกีนี่กัน ตัว contact relay นะฮะรีเลย์ นี่นะฮะ ใช้ตะกั่วจ้ำเลยละ จ้ำข้ามเลยนะฮะ เป็นฟิลไปเลยนะครับ บักกีเลยนะครับ
เราจะใช้ตะกั่วนะครับ
ใช้ฝีมือนิดนึง <laughs> นะฮะจำให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ส่วนตัว คอมเพรสเซอร์เดี๋ยวนะ คอมเพรสเซอร์เป็นสีนี้ สีเทานี่นะ นี่นะกดออกได้ไหม จริงจะว่าจะลอยออกนะครับลอยออกก่อน ลอยนี่กันนะ ลอยสายออกกันนะ คือไม่ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเลยแล้วกัน ลอยออก นี่ฮะลอยสายออกเลย ตัดปัญหาไม่ให้มันทำงานนะครับ เราลักไก่นั่นเองครับ เพราะโปรแกรม มันไม่มีตัว reset นะครับ ก็ manual เอานะครับ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็มาจับกระแสเสียบปลั๊กก็จับกระแสดู ว่าละลายน้ำแข็งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจับกระแสกัน นี่นะครับ จับตรงสีชมพูนี่แหละ ดูว่าเรา manual ทำงานเนี่ยมันละลายน้ำแข็งได้ไหม
ตัดเลย เสียงอะไรแป๊กๆ
อะไรแป๊ก
ฮีเตอร์ทำงาน
มันกินเยอะอ๋อนี่นะ0.57 นะครับ
ฮีเตอร์ทำงาน
นี่คือฮีเตอร์ทำงานนะครับ การยืนยันว่า ทำงานไหมเพราะว่าเมื่อกี้คอมเท่าไหร่นะ
รวม
0.7572 เนาะ
72ยังไม่รวมใช่ไหมเมื่อกี้
ยางเลยคอมนะ
ยังทีเดียวเลย
ตอนนี้เราก็รอนะครับรอ โอเค หยุดรอใช่ไหม รอสักพักฮะเดี๋ยวต้องแกะดูด้านใน โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มหยดนะครับ ติ๊งๆนะครับถ่ายใกล้หน่อยจังหนู ดูให้เห็นชัดๆนะครับเห็นไหมนะ เห็นนะ
เห็น
บางว่าเงา เอาละโอเคตอนนั้นนะท่าน กระแสก็ยังอยู่นะครับ 0.57 นะครับฮีตเตอร์กำลังทำงานนะครับ ต้องคอยดูนะครับ โอเค หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน ช่องฟิตจะอยู่ด้านล่างนะครับพานารุ่นนี้ เลื่อนขาดออก ของเต็ม จะปล่อยอยู่นะครับทีนี้ จะแกะดูน้ำแข็งนิดนึงนะครับ เราก็ละลายน้ำแข็งไว้ ดูว่าน้ำแข็งจะเยอะขนาดไหนนะฮะ ปล่อยหนึ่งตัว จะต้องงัดตรงนี้หน่อยแล้วมั้ง งัดนี่นะ แล้วก็ออกดูน้ำแข็ง
เห็นไหมมีที่ไหน บอกหมดแล้วก็หมดดิ
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยนี่ละลายแล้ว ไอ้นี่ไปติดเนี่ย
เอาไม่เอาฮีเตอร์เอาแล้ว
ถอดปลั๊กกันครับเช็คปลั๊กกัน น้ำแข็งมันน้อยจัง
บอกแล้วมันไม่ไหลแปลก
โอ้มีปัญหาเนี่ยนะ นี่มัน ออกมาโดนฮีตเตอร์เลย มันมากันน้ำแล้วเนี่ย กันความร้อนมากันน้ำแล้ว หรือว่ามันเย็นไม่เต็มสูบนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ยังมีความร้อนอยู่นะ เย็นก็มี แข็ง โอเค อย่างนี้ก็ ตัดปัญหาได้เลยว่าชุดฮีเตอร์ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ต้องแกะดู อย่างต้องแกะดูนะครับ
เคลียร์เองไก่
งั้นจะไม่รู้ปัญหานะครับ
เขาบอกให้พ่อเคลียร์
โอเค
เดี๋ยวกินเองหน่อยนิดเดียวเองไหนเก็บทำไม กินไม่หมด
อันนี้เราก็ต้องใส่เข้าไปกัน
ให้หนูเลยนะผมกินข้าวอยู่ ผมกินข้าวแล้ว
สวมชั่วคราวกัน คราวนี้ก็จะดูน้ำแข็งนะครับ ให้เขาทำงานอีกทีกัน ด้านหลัง อีกทีแล้วท่าน
แปด
ครับตอนนี้ก็ ต้องบักกีกลับนะครับ เอาอันนี้ออก เอาละลายน้ำแข็งออกนะครับ ใช้ช่างแมวหน่อยช่างหนูเสียงจะดังๆ
โอ้ดูอยู่แล้ว
โอเคครับ
ห้ามไม่เป็น
ก็ใส่ ตัวคำสั่งคอมเพรสเซอร์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ขา
เพลงไม่มาเบา
contact relay ต้องคุยดังๆไว้ดังๆไว้
อยู่เต็มเลย
เขาต้องบอกว่าต้องคุยดังๆเอาไว้ถ้า เจอเสียงเพลงนะครับ ไม่มีเจตนานะครับ ขออภัยนะครับเพราะว่า เราเน้นทำงานจริงๆนะครับ อันนี้ต้องตัดหน่อยนะ ติดนะครับติดไอ้นี่หยุดก่อนได้ยังหนูหยุดก่อน หยุดภาพก่อนหยุดภาพก่อน โอเคครับก็บักกี้นะครับ
คอมเข้าแล้ว
ใส่คอมเหรอ
โอเคครับ ต่อไปก็เริ่มเสียบปลั๊กนะครับ อย่างนี้แหละ โอเคจับกระแสคอมนะครับตรงนี้1 แอมป์เลยนะครับคันนี้
เขาลวงมาแล้วไง
อะไรรวมอะไรไอ้ฮีเตอร์ไม่ทำงานตอนนี้เมื่อกี้มัน 0.7 99 ก็จะลดลงเรื่อยๆเนี่ยช่างหนูเนี่ย
ยังเหรอ เอาออกแล้วเหรอ อ้าวไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ดู
แยกกันแล้ว เนี่ยถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย โอเค โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ ประมาณนี้กัน